สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงาน Hello โตโยต้า นะคะ มาในช่วง แชร์โลมา วันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับร้านนี้เลยค่ะ มาดูที่ป้ายนี้นะคะ ขนมจีนบุฟเฟ่เฮือนจ๊างงามเจ้า ณ บ้านม่อนฝ้ายนี่เองค่ะ เป็นขนมจีนบุฟเฟ่นะ ราคาแค่ เจ็ดสิบเก้า บาท มีหลายน้ำมาก น้ำเงี้ยว อันนี้เด็ดสุด น้ำย้อยเมืองแป้ ข้าวซอย แกงเขียวหวาน แกงเผ็ด แล้วก็เมนูอื่นๆอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ ว่ามีอะไรให้เรากินบ้าง พร้อมยังครับ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้ว ไปกันเลย